ปูครับ
โอ้นี่ครับปูครับ เป็นเนื้อส่วนไหนครับ
เนื้อกล้ามครับผม
แต่แต่ละวันนี่ขายวันละกี่กล่องครับที่ร้าน
ประมาณสามร้อยกว่ากล่อง
สามร้อยกว่ากล่องโอ้โห ตั้งข้าวด้วยนะฮะ ข้าวนี่ใช้วันละกี่หม้อครับ เก้าหม้อ โอ้โห ข้าววันละเก้าหม้อนะฮะ
มาครับมาชิมด้วยกันครับ ไข่เปรี้ยวเพิ่มมะนาวเลยนะครับได้แต่ผมว่าอร่อยนะครับ
โอเค
จัดได้แล้ว อืมเยี่ยมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดบางใหญ่สมายนะครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับวันนี้เราจะพามาแนะนำนะครับ ร้านนี้เป็นร้านข้าวผัดปูนะครับ ขายดีมากนะครับร้านนี้นะครับ ก็ราคาข้าวผัดปูนะครับสี่สิบห้าหมดเลยนะครับ สี่สิบห้าบาททุกเมนูนะครับ ก็ข้าวผัดปูสี่สิบห้านะครับข้าวผัดกุ้งข้าวผัดปลาหมึก ข้าวผัดหมูนะฮะข้าวผัดแหนมข้าวผัดกุนเชียงข้าวผัดปลาเค็มนะครับ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการผัดกันนะครับ ก็จะผัดเป็นกล่องๆอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นวัตถุดิบนะครับ วัตถุดิบของร้านนะครับวันนี้ ตลาดบางใหญ่สมายนี่ก็มีทุกวันเลยนะฮะ
นี่กองเล็ก
มีวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับ
ของกุ้งเก๋ง ของกุ้งเก๋ง
ผัดใส่กล่องไว้ก่อนนะครับพักไว้ใส่กล่องไว้ก่อน ทางร้านพี่ไม่มีวันหยุดไหมครับ
ร้านไม่มีวันหยุดครับผม
ไม่มีวันหยุดเลยนะขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
บ่ายสองครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งครับผม
ครับผม บ่ายสองโมงครึ่งถึงสองทุ่มนะครับ ไม่มีวันหยุดนะฮะ มาอุดหนุนได้นะครับ อันนี้เป็นข้าวผัดกุ้งนะครับ
ข้าวผัดกุ้งครับผม
ครับผม นี่นะครับอันนี้สี่สิบห้าใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับ นี่ครับผัดสองกระทะเลยนะฮะครั้งละสองกระทะนะครับ
ก่อนเลย
ก็จะมีเนยนะครับเนย น้ำมันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นปูใช่ไหมครับ
ปูครับ
โอ้นี่ครับปูครับ เป็นเนื้อส่วนไหนครับ
เนื้อกล้ามครับผม
เนื้อกล้ามปู ก็เสียงพัดลมจะดังหน่อยนะครับ อยู่หน้าพัดลมนะครับ ก็จะตักพักไว้ก่อนนะฮะ ก็จะไปปรุงข้าวข้างด้านนู้นนะครับ มีแครอทหอมใหญ่นะครับใส่เข้าไปนะ แต่แต่ละวันนี่ขายวันละกี่กล่องครับที่ร้าน
ประมาณสามร้อยกว่ากล่อง
สามร้อยกว่ากล่องโอ้โห ขายดีมากเลยครับ
สั่งได้นะครับข้าวผัดไหมครับ
ข้าวผัดกุ้งนี่ขายดีนะครับ ด้านนี้ปรุงข้าวนะครับ นี่เครื่องปรุงนะฮะ นี่ ข้าวนี่ใช้เป็นข้าวอะไรนะครับ
ข้าวหอมครับผม
ข้าวหอมนะฮะ ใช้ข้าวหอมเลยนะครับ ตัวนี้ข้าวผัดแหนมนะ
ข้าวผัดแหนมครับผม
ครับสี่สิบห้าเหมือนกันนะครับอันนี้ นี่ให้ดูให้ชมใกล้ๆเลยนะ โอ้ข้าวมีช่างด้วยนะครับ ช่างข้าวด้วยนะฮะโอ้ อันนี้ได้กี่กล่องครับอันนี้ สองกล่องนะ นี่ครับอันนี้เป็นซอสอะไรครับ
ซอส ซอสแล้วก็น้ำมันหอยผสมกัน้
โอ
หลายอย่างนะครับผม
หลายอย่างนะฮะเป็นสูตรของทางร้านนะครับ
สูตรทาง
ครับผม ข้าวนี่ใช้วันละกี่หม้อครับ ห้าหม้อ เก้าหม้อ โอ้โห ข้าววันละเก้าหม้อนะ นี่ข้าวหมดไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวเติมใหม่
ครับเราเติมข้าวใหม่นะ ที่เห็นนะครับ นี่ครับมาแล้วนะข้าว
สั่งได้นะครับข้าวผัดไหมครับพี่ รับอะไรดีครับสั่งได้เลยครับผม
อยู่นี่ขายมานานแล้วเหรอครับที่นี่
เป็นปีแล้วครับผม
เป็นปีแล้วนะฮะโอ้ ร้าน
ส่วนมาก
ครับ
ลูกค้าเยอะตอนห้าหกโมงเย็น
โอ้ครับผม
ตอนนี้ไม่เยอะเท่าไหร่ประมาณห้าโมงเย็น
มีมีชื่อร้านไหมครับเนี่ย
อะไรครับ
มีชื่อร้านไหมฮะ
ก็ตั้งชื่อเฉยข้าวผัดปูครับพี่
อ๋อ ชื่อแบบนี้นะฮะ
ครับผม
อ๋อโอเคครับผม นี่ครับ
ปูครับ ปูนะ ครับ
โอ้โห ลูกค้ามาสั่งไม่หยุดแล้วนะ
สั่งได้นะครับข้าวผัดปูครับ รับอะไรดีครับพี่สั่งได้นะครับผม
มาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาชิมข้าวผัดกันนะครับ อ่านี่เป็นข้าวผัดปูนะ ราคาสี่สิบห้าบาทนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาชิมรสชาติกันครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่เป็นเครื่องเคียงนะครับมีแตงนะครับมีมะนาวแล้วก็มีต้นหอมนะครับ ให้นะแล้วก็มี พริกน้ำปลานะครับ แต่เรายังไม่ใส่อะไรนะครับ ชิมเลยว่าเป็นยังไงนะ มาครับมาชิมด้วยกันครับ อืม รสชาติดีอยู่แล้วนะครับ ว่าเขา ร้านปรุงมาแล้วนะครับ อืม ก็ สมราคาครับ สี่สิบห้าบาทนะครับ ไข่เปรี้ยวเพิ่มมะนาวเลยนะครับได้แต่ผมว่าอร่อยนะครับ จัดได้แล้ว อืม โอเคแล้วครับ หอมเนยนะครับ อืมเยี่ยมครับ
เบอร์โทรที่ร้านเบอร์อะไรนะฮะ
เอ่อศูนย์แปดสองสามศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ดสองแปด
ครับผมคุณคุณพี่อะไรนะ
เก่งครับผม
พี่เก่งนะฮะก็โทรมาหาพี่เก่งได้เลยนะครับถ้าใครสนใจแฟรนไชส์เนาะ
ขายเป็นทรายครับผม
โอเคครับผม
มีหลายเจ้ามาซื้อแล้วครับผม
โอ้มีหลายเจ้ามาซื้อแล้ว
มามามาหลายเจ้ามามีเขามาเรียนข้าวผัดแล้วก็มาซื้อเป็นทรายเป็นสูตรมานะครับผม
โอ้ครับผม
หลายเจ้าแล้วนะครับ
ครับเดี๋ยวให้พี่เก่งฝากฝากร้านหน่อยครับให้คนมาชิมหน่อยครับผม
ครับฝากร้านหน่อยนะพี่เอามีอะไรแล้วก็อุดหนุนใหม่นะครับตรงตลาดบางใหญ่นะครับผม
ครับ ครับ ครับผมขายไม่มีวันหยุดเลยนะฮะ
ไม่มีวันหยุดครับพี่
ครับผมบ่ายสองโมงครึ่ง
บ่ายสองโมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งครับผม
โอเควันนี้ขอบคุณพี่เก่งมากเลยนะครับครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับผมครับ